สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชม ทุกคนทุกท่านนะครับ มาพ้อกันยามแลงเด้อครับพี่น้อง เริ่มสิเป็นรูปเป็นร่างแล้วครับ โคกหนองนาโมเดล ยินดีต้อนรับ ท่านผู้ชมเข้าสู่ช่องเสี่ยเษมรถขุด ขวัญใจโคกหนองนาโมเดล ยังอยู่ที่เก่าเวลาเดิมนะครับ มาเบิ้งไอ้หนุ่มรถไถเด้อ สวัสดีแม่เอาบางปูนกรุ๊ปเคลีย สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง <laughs> ที่ กำลัง ชม YouTube ช่องเสี่ยเษมรถขุดนะครับ ตอนนี้หนุ่มรถไถกำลังจะปาดทางนะครับ เคลียร์พื้นที่นะครับ ให้รถวิ่งได้สะดวกนะครับเพื่อที่จะออกไป ฝั่งโน้นนะครับ อ้าวสโลว์กันหน่อย นะครับ เรื่องฝีมือนี่ สุดยอดนะครับ อ๋อโบกมือให้อีกนะครับ <laughs> ไอ้หนุ่มรถไถของเรา ไม่ธรรมดาเลยทีเดียวนะครับ <laughs> มาดูฝั่งนี้บ้าง บรรยากาศยามเย็นๆนะครับ ตะวันจะลับฟ้าแล้วนะครับ วันนี้ก็นะครับได้นิดหน่อยนะครับ เพราะว่าดิน สภาพดินนะครับ เละนะครับ ต้อง ตากอากาศนะครับตากลมตาก แดดไว้ก่อนนะครับ สักวันสองวันนะครับ นี่ รอติดตามชมต่อไปนะครับ เริ่มจะเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะครับ ถ้าฝนไม่ตกมานะครับ เดี๋ยวจะได้ลงชั้นล่างอีกนะครับ ก็มีน้ำซึมเล็กน้อยนะครับพี่น้องนะครับ พาท่านผู้ชมได้มาชม งานขุดของ ทีมงานเสี่ยเษมรถขุด ขวัญใจโคกหนองนาโมเดลนะครับ พิกัดอยู่ที่บ้านทรงนะครับตำบล หนองแก้ว อำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ พาพี่น้องนะครับได้ มา ชมนะครับ บรรยากาศยามเย็นๆโอ้โห อย่างหน้าโต <laughs> ครับ ทราบข่าวว่าพายุจะเข้ามาอีกนะครับ ประมาณวันที่ 17 นะครับถึง 20 นะครับไม่แน่ใจว่า จะมาแถวนี้หรือเปล่านะครับก็ ยังไม่ทราบนะครับแต่ว่า รู้แต่ว่าเข้ามาภาคอีสานนะครับ ตอนล่างหรือตอนบนยังไม่ทราบดีนะครับเพราะว่าก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ ก็ได้แต่ภาวนานะครับอย่าให้มาตกตรงนี้นะครับ <laughs> นะครับให้ทีมงานของเรานะครับ ได้ทำงาน ให้เสร็จสิ้นก่อนเนาะเดี๋ยวค่อยตกมาเนาะ เอาเกรดเข้าไป เกรดงามๆเลยครับ รอเลยรอ รีดไปรีด โอ้งามๆเลยครับ กับ U55 นะครับ MU โอ้ยไม่ใช่นะครับ MU 57นะครับ คูโบต้านะครับหัวเฮงหลีนะครับ คันนี้มาจากอยุธยานะครับมาไกลนะครับ ออกง่ายนะครับ หัวเฮงหลีของเรานะครับอยุธยา ออกรถง่ายนะครับ ผมออกมา2 คันแล้วนะครับ มาไกลเลยนะครับ ลองติดต่อดูนะครับถ้าออกรถไม่ได้แถวบ้านเรานะครับ ก็ลองติดต่อ หัวเฮงหลีนะครับอยุธยา <coughs> กับเซลล์นนทชัยนะครับ ดินทรายนะครับค่อนข้างจะแห้งไวนะครับถ้า เอามาตากลมตากแดดนิดหน่อยนะครับดูนะครับขุด มาเมื่อตอนกลางวันนะครับก็นะครับเริ่มจะแห้งแล้วนะครับ ดินทรายเป็นดินที่อาจค่อนข้างจะ ดูดน้ำพอเวลา เจอลมก็จะแห้งนะครับ ดูการรีดนะครับ นะครับ เวลาถมที่ถมอะไรนะครับเขาจะชอบดินทรายนะครับเพราะว่าดินทรายนี่ มันจะแน่นไวกว่า ดินร่วนนะครับดินเหนียวร่วนนะครับ นี่แหละคือข้อดีนะครับการถมดินนะครับเวลาถมดินจะปลูกสร้างบ้านสร้างอะไรนะครับ ก็จะใช้ดินทรายนะครับ มันจะทำให้ดิน แน่นดีนะครับ บดอัดเข้าไปก็จะแน่นเลยนะครับ เพราะว่ามีความชื้นอยู่ในตัวพอเวลาเขาแห้งปุ๊บจะแน่นเลยนะครับไม่ต้องไปรดน้ำเนาะ ถ้าเป็นดินร่วนหรือดินแห้งนะครับเราต้องรดน้ำเพื่อที่จะให้ ดินนั้นคงสภาพนะครับอันนี้คือข้อดีข้อเสีย <laughs> ของดินนะครับ ดินทรายนะครับดูเวลาเรารีดปุ๊บมันจะแน่นมาเลย นะครับ รถสามารถที่จะ วิ่งได้เลยนะครับ ข้อดีของดินทรายนะครับ แต่เวลาปลูกต้นไม้นะครับก็ต้อง อาศัยปุ๋ยคอกปุ๋ยอะไรช่วยนะครับหรือว่าเป็นแกลบดำ ช่วยนะครับ นี่แหละครับ รีดยังงามเลยนะครับดินทราย ได้อะไรกินข้าวเนาะนี่นะ ยังไม่ไปหากับข้าวเลยครับ เป็นที่พักนะครับ ตรงนี้น่าจะเป็นเกาะโคกตรงกลางเลยนะครับเพราะว่าเราเอาตำแหน่งกระท่อมเก่านะครับ ที่ เจ้าของท่านได้ นั้นไว้เราก็นะครับ ออกแบบตามสภาพพื้นที่นะครับทำให้ ตรงนี้นะครับ ได้ ทิศทางลมพอดีเลยนะครับเพราะว่าด้านนู้นจะเป็นสระ อยู่ทางทิศตะวันตกนะครับเฉียงใต้นะครับ แล้วก็ คู่ขนานกับบ่อฝั่งนี้นะครับ อยู่ทาง ทิศตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ ก็จะ ถูกต้องตามหลัก นะครับการขุดบ่อให้ ตรงข้ามกันนะครับบ่อจะเก็บน้ำได้ดีนะครับ จะเป็น เขาเรียกว่าแรงเหวี่ยงของโลกนะครับ ทำให้น้ำนะครับมา ตรงกับ ทิศทางลม เฮ้ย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  ม่วนเนาะ <laughs> เออเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย <laughs> โอ้ยเบิ่งยามบรรยากาศยามแลงเนาะ ติเว้นตกดินเลยเด้อครับ ลาวกระตากกินกะประเหาะ ทั้งเขมรสวยลาวนะครับ วานานา วานาเน <laughs> บืนจาบืนงอย แล่แล้วแล่แล้ว อ้าวสู้สู้ ครับพี่น้อง เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับ ทีมงานของเราก็สู้เหมือนกันนะครับ1 เดือนแล้วที่มานอนเฝ้าแมคโครอยู่ตรงนี้นะครับ ก็ นะครับ เพิ่งได้เริ่มงานนะครับเมื่อวานและวันนี้นะครับก็ ดู เริ่มจะมีสีสันแล้วนะครับ ขอพาท่านผู้ชมนะครับ ได้มาชม นะครับต้องขอขอบคุณนะครับท่านที่เข้ามาชม นะครับ เป็นกำลังใจให้ทางทีมงานของเรานะครับ ต้องขอขอบคุณ FC ทุกคนทุกท่านนะครับ ที่เป็นกำลังใจให้นะครับไม่ว่าจะ เป็นการคอมเมนต์กันเข้ามานะครับก็รู้สึกดีใจมากนะครับที่ มี FC นะครับคอมเมนต์กันเข้ามาเนาะ นะครับมาทักทายกันนะครับ ก็ ไม่ว่าจะเป็นทางภาคเหนือภาคใต้นะครับแล้วก็ ทุกๆภาคนะครับ ได้คอมเมนต์กันเข้ามานะครับ ก็รู้สึกดีใจมากนะครับ พี่น้องทางใต้นะครับ เป็นยังไงบ้างนะครับ ทางเหนือนะครับ ก็ คอมเมนต์กันเข้ามานะครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณหลายๆเด้อครับ พี่น้อง អរគុណច្រើនច្រើនណាស់ បងប្អូនដែលនៅខាងខ្មែរខាងណាហើយนะครับ สุรินทร์บุรีรัมย์ศรีสะเกษนะครับ ก็ มวนซืนโฮเซล <laughs> សូមสวัสดี ติดน้องเนาะ បងប្អូនខាង บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษเนาะ บางจุดก็និយាយខ្មែរ บางจุดก็ និយាយ ไอ้ กุยเนาะ พูดส่วยนะครับ เรา เขมรสุรินทร์เด้อบาด เฮ้ย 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 เขมรสุรินทร์ นะครับ โนสุรินทร์ อีสานใต้นะครับ หนุ่มอีสานใต้นะครับ ทีมงานเสี่ยเษมรถขุดเด้อ ស្រុក នៅសង្កៀបาด <laughs> เฮ้ย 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 เดี๋ยวก็สักพักนะครับ จะไปพากย์หนังแล้วนะครับ <laughs> หลายอาชีพแท้ อีสนอมนะท่า เอา โอเคนะครับ ขอบคุณนะครับ FC ทุกคนทุกท่านนะครับ ขออนุญาตนะครับ พักไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ